เมื่อถึงฤดูร้อนของทุกปีแสงแดดจ้าแดดร้อนเปรี้ยง วันนี้ขอแนะนำอันนี้สิ่งประดิษฐ์สำหรับคนขี้เกียจคลายร้อนและพัดลมแขวนคอ การออกแบบแขวนคอใช้ดีเกินไป แทบไม่มีแรงกดที่คอและไม่ใช้มือทั้งสองข้างใกล้ชิดสุดๆ มีมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ในตัวปรับแรงลมได้ ห้า เกียร์และแสดงตำแหน่งเกียร์ได้ ลมแอร์รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาพัดแรง ให้ฤดูร้อนของคุณห่างไกลจากความร้อน และต่อให้ผมยาวถึงเอวก็ไม่กัดผม standby นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้ได้ หนึ่ง สัปดาห์ พับเก็บได้ฟิตเนส ทำอาหาร ช้อปปิ้ง ขับรถ สิ่งที่ดูเหมือนหูฟังเป็นพัดลมจริงๆ นอกบ้านทำอาหารในครัวตราบใดที่อากาศร้อน ต้องพกพาด้วย ลดอุณหภูมิร่างกายทันทีลบสิบองศาเซลเซียส ไม่มีใบพัดเพื่อหลีกเลี่ยงปันเส้นผมพันกัน พัดลมติดร่างกาย การออกแบบซิลิโคนสามารถบิดได้ตามความต้องการและสามารถปรับขนาดได้ตามต้องการ เย็นนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง จัดเก็บได้ดีกว่าพัดลมแขวนคออื่นๆ พัดลมแขวนคอช่วยประหยัดอุณหภูมิฤดูร้อนที่อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศา มีพัดลมนี้คุณจะไม่กลัวเหงื่อสักหยดเมื่อออกไปข้างนอก ไม่ต้องกลัวการแต่งหน้าหลุดหล่นอีกต่อไป ลดล้างสต็อกพลาดโอกาสวันนี้ต้องรออีกปีหนึ่ง พัดลมคล้องคอที่แรงกว่าเครื่องปรับอากาศ ลดอุณหภูมิร่างกายได้ สิบห้า องศาเซลเซียส โอ เอ็ม จี ไม่มีเหงื่อสักหยดถึงแม้ว่าอากาศ สี่สิบ องศาเซลเซียส